โอเคครับ ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมนพวิทย์จิตบุรุษนะครับ เป็นชื่อจริงของผมนะครับ แล้ววันนี้มาอยู่ในเกม Jurassic World The Game อีกครั้งครับผม EP นี้เป็น EP ที่ 18 แล้วครับผม วันนี้ผมก็จะมาล่าการ์ด Utahraptor ครับผม แล้วก็จะได้ Utahraptor แบบ 100% เลยนะครับผม แล้วก็ได้ถาวรด้วย สุดยอดไปเลยครับผม แล้วตอนเย็นพี่ก็จะมาล่าการ์ด Velociraptor Gen 2 ครับผม มันก็จะได้ 100% เหมือนกันครับผม น้องๆก็คอยติดตามพี่ด้วยนะครับผม อันนี้มันได้ใช้แค่พืช อ๋อ มีคาโน่ตัวเดียว ส่งไอ้ตัวนี้ไป นิโพฟอรัส ไม่รู้ว่าจะสู้ไหวหรือเปล่านะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาให้ใช้พืชแค่ตัวเดียว จะสู้ไหวไหมเนี่ย คาโน่ตัวเดียว ตัวแค่นี้ อ๋อ มันตีสอง อ๋อ ไม่ตายด้วย สอง เลือดสองเลย สองมาเลย ว้า ใช่ เออ เลือดพี่เหลือ 15 จบแล้ว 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 แล้วตัวนี้ โดน โดน โอเค ชนะไป easy ง่ายดายครับผม เพราะว่าตัวแรกก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่ามันยังเป็นคาโน่นะ ไม่เอา อย่างคาโน่ก็คาแน่ <laughs> โอ้ น้องๆครับผม เกมนี้มันก็แน่ครับผม ไม่ใช้พืชสองตัว ไม่ใช้พืชสองตัวงั้นเหรอ เอาตัวนี้ไป แล้วก็เอาพาราซอโรโลฟัสไป โอเค อย่างนี้ สวยมาก ใช้บล็อกหนึ่ง แต่ไม่รู้นะว่าจะกันไหวหรือเปล่าครับผม เพราะว่ามันชนะทางแต่เราแพ้ทาง เพราะว่ามันเป็นธาตุพืช โอเค ชนะทางอยู่ โอเค ไม่ตาย ว่าใส่เปลี่ยนโอ้ หัวสะบัด ผมนึกว่านะ ถ้าเกิดโจมตีแรงขึ้นท่ามันก็ยิ่งเท่ขึ้นผมท่าในการโจมตีนะ ทุกตัวเลยครับไดโนเสาร์จะเปลี่ยนท่าที่เวลาโจมตีเยอะขึ้นมันก็จะเปลี่ยนท่าสังเกตนะผมเมื่อกี้แรปเตอร์มันโจมตีสามมันก็ใช้ตัวนี้ข่วน เวลามันโจมตีหนึ่งก็มันจะใช้หางสะบัดมา ดูนะผมว่ามันจะโจมตี ตัวนี้ มันใช้หัวสะบัดครับผม ใช้หงอน หงอนสะบัด โอเค เดี๋ยวมาดูมันใน map สุดท้ายกันนะผม คลิปนี้อาจจะสั้นไปก็ขออภัยด้วยนะผม เพราะว่ามันพี่จะเล่นแค่ตามล่าการ์ดแค่อันเดียวผม โอเค อีก map หนึ่ง เอาสเตโกแล้วก็ตัวนี้ไป โอเค ไหวไหมเนี่ย เตโกก็ สุดท้ายก็ ยอด113 เตโกเลย อ๋อมัน 103โอ้โหไม่ตายด้วย ยอด เตโกออกมาก่อน กัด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  นอนไปซะเจ้าไดโนเสาร์รัส โอเคตัวนี้ก็มา น่าจะตกที่3เลยนะเพราะว่าพี่จะบล็อก2ไงว่าแล้วเชียว ไม่ต้องพูดถึง โอเค ตัวต่อมาก็ โอ้เลย ไม่ใช่สะบัดช้าง1716โอเคชนะไปในแบบสุดท้ายแล้วมาเปิดการ์ดกันเลยนะครับผมว่าการ์ดมันจะได้อะไรบ้างครับผมผมว่าน่าจะได้ Utahraptor นั่นแหละแล้วก็จะได้พวกเงินเป็นเนื้อบ้างเป็นอะไรบ้างครับผม yes มาเปิดการ์ดกันเลยวู้ฮู้ จะได้การ์ดเลยเอ่ย DNA ได้ตังค์ได้เนื้อได้ Utahraptor ได้กระปอม กระปอมก็กระแปม ไอ Utahraptor นี่ไงแองคิโล อ๋อต้องใช้ตังค์100ไม่เอาเปลือง เดี๋ยวค่อยอีโวก็ได้รอให้ตัวเจ้าตัวนี้เสร็จก่อน ว่าเราต้อง speed up ไปแล้ว รอแล้ว speed up เลย โอเคเดี๋ยวตัวมีปีกเนี่ยเดี๋ยว เลเวล40เดี๋ยวพี่ก็จะมารีวิวให้ดูนะ โอเค ต่อไปก็เอาเอ็นคิโลไป เอาเอ็นคิโลไปใส่นะ60โอเค30นาทีเอ้ยไม่ใช่30นาทีดิ1ชั่วโมง อันนี้ผมฟักไทแรนโนซอรัสเล็กไว้นะเดี๋ยวพี่ก็จะมารีวิวให้ดูเดี๋ยว ไอตัวกระปอมอยู่ไหนนะ กระปอมของเรานี่ไงกระปอมของเรา ใส่เลย เสีย30นาที ก็นานนิดนึงอยู่นะ ดูดิใช้ DNA อะไรโอ้ใช้ DNA 200ก็ไม่ค่อยเยอะนะใช้ DNA 200ก็เข้ากับไอตัวนี้เลย ไอ้นกของเรานั่นเองครับผม โอเคเป็นไงบ้างของสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเดี๋ยวก็EP หน้าพี่ก็จะมารีวิว Utahraptor ให้ดูครับผม เดี๋ยวก็จะมารีวิวในเลเวล 40ครับผมเลเวล 3 ยังไม่พร้อมครับผม เลเวล 3 ไม่ค่อยเท่แต่เลเวล 40 นี่เท่ดูรูปร่างมันสิครับผมรู้สึกว่าเป็นสีของอเมริกานะ รู้สึกว่านะ รู้สึกว่าแล้วก็ไฮบริดกับสไปโนของเรา สไปโนของผมก็ยังเลเวล 20 อยู่นะ เดี๋ยวถ้าพี่มีสไปโนอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวจะมา EVO เป็นเลเวล 30พลังโจมตีก็เริ่มเยอะขึ้นเลือดก็เริ่มเยอะขึ้นนะผม โอเค ลาก่อนนะผมกดไลค์ที่เยอะเลยนะผม เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ